ละครชีวิตรัก รักปั่นป่วนหัวใจ แอล จี บี ที เจนเป็นทอมหน้าตาดีหล่อเหลาจับแต่งหญิงก็สวยจับแต่งตัวเป็นทอมก็หล่อ เธอมีแฟนชื่อน้ำฝนทั้งคู่รักกันมากแต่หลังๆเจนทำงานหนักทำให้ผิดนัดกับฝนบ่อยๆจนฝนโมโหด้วยความน้อยใจและงอน โอ๊ยทำงานทำงานทำงานอีกแล้วอ่ะงานงานงานวันๆน่ะพี่ใจเราแต่ทำงานไม่เห็นจะสนใจฝนบ้างเลย พี่ขอโทษที่มาช้าพี่ติดธุระจริงๆนะฝน มีประชุมด่วนมากพี่ขาดไม่ได้อ่ะ ประชุมด่วนผิดนัดฝนทีไรก็อ้างประชุมประชุมงั้นพี่ก็นอนกับประชุมแล้วกันไม่ต้องมานอนกับฝน อย่างงี่เง่าสิน้ำฝน พี่ทำงานทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อเรานะอนาคตของเราอ่ะ นี่ พี่กล้าว่าฝนงี่เง่าเหรอเมื่อก่อนไม่ว่าฝนจะอาละวาดจะพูดอะไรพี่ไม่เคยว่าฝนงี่เง่าเลยนะ เออก็งี่เง่านะสิพี่ทำงานหนักทุกวันนี้เพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อฝนเพื่อเราสองคน ฮะเข้าใจกันบ้างสิพี่มาช้านิดช้าหน่อยแต่พี่ก็มาไม่ใช่เหรอ พี่ไม่ได้ทำเพื่อฝนแต่พี่ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองไม่คิดเลยว่าฝนจะเหงาแค่ไหน ถ้ามีแฟนแล้วต้องเหงาจะมีไปเพื่ออะไร หยุดนะฝนเลิกด่าพี่สักที ที่ทำทุกวันนี้ ก็เพื่อหาเงินให้ฝนใช้นั่นแหละฝนอย่าลืมสิว่าฝนไม่ได้ทำงาน นี่พี่ลำเลิกบุญคุณ หาว่าฝนน่ะเกาะพี่กินหาว่าฝนน่ะ ไม่ทำการทำงานอย่างนั้นเหรอ โอ้ยพี่ขี้เกียจจะพูดกับเราแล้ว พี่มันน่าเบื่อเราเลิกกันเถอะ อะไรนะ เราเลิกกันเถอะฝนบอกว่าเราเลิกกันเถอะเราสองคนจะเลิกกัน ถ้าไปก็ไม่ต้องกลับมาอีก เออไม่อยู่ก็ได้ฝนก็ไม่อยากอยู่กับคนบ้างานหรอก ฝนบอกแล้วออกไปด้วยความโมโหเจนเสียใจแต่ก็ไม่ง้อแล้ว เพราะที่ผ่านมาเธอง้อน้ำฝนทุกอย่างยิ่งง้อก็ยิ่งเอาแต่ใจ ตัดมาที่คู่รักเกย์ทศกับน่านน่านเป็นหนุ่มหล่อทำงานดีใครๆก็ชื่นชมเขาเป็นลูกชายคนเดียวของรัฐมนตรีไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นเกย์ น่านไปกินข้าวกันไหมคะ กิ๊กมารับ ผมมีนัดแล้วอ่ะกิ๊ก นัดอะไรคะก็คุณแม่โทรบอกกิ๊กว่าคุณว่าง กิ๊กก็เลยมารับคุณไปกินข้าวนะคะ แม่จะไปรู้อะไรล่ะแม่ไม่รู้หรอกว่าวันๆผมยุ่งแค่ไหนอ่ะ แล้วนัดกับสาวหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ผมไม่เคยนัดกับผู้หญิง ค่อยยังชั่วค่ะงั้นกิ๊กก็ไม่ว่าอะไร งั้นอย่างนั้นพรุ่งนี้กิ๊กมาหาใหม่นะคะ ผมต้องดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้ผมจะว่างหรือเปล่าช่วงนี้ผมงานยุ่งมากเลยอะ ชายหนุ่มเดินออกมาถอนหายใจเซ็งๆทศแฟนของน่านจึงเดินเข้ามาหา เสน่ห์แรงจังนะ ผมไม่ได้อยากเสน่ห์แรงเลยนะทศ แต่มันช่วยไม่ได้อ่ะ คุณอยากมีแฟนหน้าตาดีก็ต้องทำใจแบบนี้แหละ แหม กว่าจะปลีกตัวมาหาทศได้ ทศยืนรอจนขาแข็งหลังบริษัทเนี่ย หิวจะตายอยู่ละ เราจะกินอะไรดี อะไรก็ได้ตามใจทศเลย น่านนี่น่ารักที่สุด น่ารักสำหรับทศเสมอแหละ ทั้งคู่ดูรักกันดี เข้ากันได้ดีทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องบนเตียง แต่ทศนั้นชอบเที่ยวทำให้ทะเลาะกันบ่อยๆ ลาลาลา เมามาอีกแล้วเหรอทศ นี่ทุกวันนี้ชักจะเที่ยวบ่อยแล้วนะ เมื่อก่อนนี่อาทิตย์ละครั้ง แต่อาทิตย์นี้ไปสามครั้งแล้วนะทศ ก็ทศชวนน่านแล้วอ่ะ น่านไม่ไปเอง จะให้ทศทำยังไงอ่ะ น่านงานยุ่ง เจ้านายให้เสนองานด่วน ทศก็น่าจะเข้าใจกันบ้างสิ อีกอย่างหนึ่งน่านไม่ชอบเที่ยว ไม่ชอบกินเหล้าทศก็รู้นี่นะ เห็นไหม พอทศชวนไปก็ไม่ไป พอทศไปก็มาบ่นบ่นบ่น อย่าขี้บ่นนักเลยนะมันน่าเบื่อรู้ไหม ทศก็อย่าไปสิ ถ้าทศไม่เที่ยวกลางคืนน่ะ เราก็ไม่บ่น ก็คนมันเหงาแน่ เหงาก็ทำอาหารรอน่านก็ได้ น่านไปทำงานกลับมาดึกดึกดื่นดื่น ถ้าเกิดว่าทศทำกับข้าวเอาไว้รอน่าน น่านก็จะมีความสุขมากเลยนะ โอ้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 ยไม่เอาล่ะ เหม็นจะตายทำกับข้าวอ่ะ ไม่เอาหรอก ทศไปนอนแล้วนะ เมาแล้วก็เหนื่อยปวดหัวมากเนี่ย อย่าเพิ่งสิทศ มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน สัญญากันก่อนว่าจะเที่ยวให้น้อยลง อะไรอีกละน่าน ทั้งคู่มักทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้เสมอ จนทศงอนน่านหอบกระเป๋าหนีกลับบ้านตัวเองไป น่านทนคิดถึงทศไม่ไหวจึงไปง้อ แต่กลับเห็นทศกำลังนอนกับผู้ชายคนอื่นอยู่ เออไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่ใช่อย่างที่น่านเข้าใจนะ น่านน่านน่านกำลังเข้าใจผิดฟังทศก่อนนะ เห็นเต็มตาอย่างนี้ยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอทศ ฮะ จะอ้างว่าไอ้หมอนี่มันมานอนอยู่บนเตียงทศได้ยังไงเหรอ มันไม่ใช่ เขามาซ่อมท่อ ท่อมันเสียน่ะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยมาซ่อมท่อ ไม่ได้มีอะไรจริงๆนะน่าน คุณอย่าเข้าใจผิด ซ่อมท่อ ซ่อมท่ออีท่าไหนถึงได้เสื้อผ้าหลุดลุ่ย ดูแต่งตัวเข้าซะก่อนเถอะ กระดุมก็ติดไม่ถูกเม็ดละ ทศเห็นน่านเป็นคนปัญญาอ่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงจะเชื่อเรื่องงี่เง่าที่ทศสร้างขึ้นมา เออ พูดความจริงก็ได้ เป็นผู้ชายที่ทศหิ้วมาจากผับเมื่อคืนเอง แล้วจะเอายังไง จะเลิกกันเลยไหมล่ะ ทศก็เบื่อจะตายอยู่แล้วกับผู้ชายที่บ้างานเอาแต่งานไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันได้สักทีอ่ะ ได้ ถ้าคิดว่าผู้ชายที่หิ้วมาจากผับมันดีมันแซ่บก็เอาเลยทศ เอาเลยอยากจะเที่ยวคืนละกี่ครั้งก็เอาเลย เราเลิกกันเถอะ เลิกกัน กล้าพูดแบบนี้กับทศอย่างนั้นเหรอนาด น้ำหน้าอย่างนาดน่ะเหรอ จะเลิกกับทศได้จะได้สักกี่วัน เออ ก็น้ำหน้าอย่างนาดนี่แหละที่จะเลิกกับทศ โถ่เอ้ยจะไปได้สักกี่น้ำเดี๋ยวก็กลับมาง้อ ทศมองเยาะนานเองรู้สึกเสียใจมาก เพราะเขารักทศมากเหลือเกิน เขาหนีไปกินเหล้าแก้กลุ้ม เจนเองก็หนีน้ำฝนไปดื่มเหล้าเช่นกัน ดื่มซะเยอะเลยนะคุณ อกหักเหรอ ใช่ ฉันอกหัก ผมก็อกหักเหมือนกันน่ะ งั้นเราก็มาดื่มฉลองการอกหักกันเถอะ ฉันเองก็เบื่อเต็มทนแล้วเหมือนกัน ว่าแต่คุณอกหักจากผู้หญิงหรือผู้ชายอะฮะ ท่าทางคุณเหมือนจะไม่ชอบผู้ชายนะ แฟนฉันเป็นผู้หญิง เขาหนีฉันไปละ เขาหาว่าฉันบ้างาน ทำงานมากเกินไป เฮ้ย เหมือนผมเลยอะ แฟนผมเขาก็หาว่าผมทำงานมากเกินไป ทำไมพวกเขาไม่คิดบ้างนะ ว่าเราทำงานก็เพื่อพวกเขาอะ ฉันดูท่าทางแล้ว แฟนคุณคงจะสวยมากสินะ <laughs> คุณก็มองผมไม่ออกเหรอ เป็นเกย์ โอ้โห ฉันมองคุณไม่ออกเลยนะเนี่ย ผมจำเป็นต้องสร้างภาพอะ เพราะว่าผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมเป็นเกย์ ไม่รู้สิ ฉันไม่เคยต้องสร้างภาพ ฉันเป็นทอม ฉันก็บอกว่าฉันเป็นทอม ฉันอยากแต่งตัวเป็นเพศสภาพไหน ฉันก็แต่ง ฉันไม่อยากฝืนใจตัวเอง ผมก็อยากทำให้ได้เหมือนคุณนะ แต่สังคมที่ผมอยู่จะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าผมเป็นเกย์ ทั้งคู่คุยกันถูกคอ คุยไปดื่มไปจนเมาไม้ด้วยกันทั้งคู่ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับรักปั่นป่วน หวังว่าทุกคนคงจะชอบ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ